ดูค่ะทุกคน วันนี้วันที่2นะคะ จากที่หิมะลงเมื่อวานนี้ นี่ค่ะ เมื่อคืนนี้แฟนลีเขา ตักหิมะกวาดหิมะออกนะ จากโรงจอดรถ ก็ยังมี เยอะเหมือนเดิมค่ะ ดูสิ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะตรงนู้น ดูค่ะหิมะ หนาวมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์เช้าวันหยุดของลีนะคะวันนี้ ก็ไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่า กินข้าวต้มเสร็จก็มาต่อด้วยกาแฟ ไม่รู้มันจะปั่นป่วนในท้องไหมอ่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องค่ะลีจะมาเล่า จะกลับไปอยู่เมืองไทยไหมอ่ะ ช่วงเกษียณ หรือจะกลับไปก่อนเกษียณ กาแฟร้อนๆลีเป็นคนกินหวานค่ะใส่กาแฟใส่น้ำตาลไป2ช้อน ก็ ไปอยู่ไทยก่อนเกษียณมันก็ไปได้นะ ถ้าเราจะกลับไปอยู่เมืองไทยก่อนเกษียณน่ะมันก็ไปได้แต่ว่าเงินเกษียณมันก็จะไม่เยอะมันก็จะน้อยถ้าเราคิดว่าเรายังทำงานได้อยู่อ่ะยังร่างกายยังไปได้อยู่ก็ทำ ถ้าไม่มีอะไรให้คิดมากเนาะที่เมืองไทยก็ถามว่าถ้าตัวลีอ่ะลีคุยกับแฟนนะว่าเกษียณแล้วจะไปอยู่เมืองไทยไหม แฟนลีบอกไม่ไป <laughs> แฟนลีไม่ไปนะเพราะว่าเขารักที่นี่เขามีครอบครัวอยู่ที่นี่แต่ เกษียณแล้วเนี่ยก็อาจจะไปอยู่เมืองไทยสัก3เดือนช่วงหน้าหนาวอ่ะอย่างหลายๆคนก็คงคิดเนาะช่วงหน้าหนาวก็อาจจะไปอยู่เมืองไทยหน้าร้อนก็กลับมาไปไปมามาถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่ คือนั่งเครื่องได้อะไรเงี้ย ก็เขาไม่ไปนะคะเขาไม่ไปแล้วก็เขาอยากทำงาน เกษียณแล้วเขาก็อยากทำงานต่อแฟนลีอ่ะเขาเป็นคนที่อยากทำงานชอบทำงานรักการทำงานมากเลยวันๆนั่งแต่เครื่องคอมอ่ะ ผมร่วงหมดแล้วอ่ะ <laughs> ผมจะร่วงหมดหัวแล้วอ่ะนั่งแต่หน้าคอมอ่ะ ก็เขาทำ เกษียณเนี่ยมันก็คง65 68อะไรเงี้ยที่นอร์เวย์ก็คือ3ไอ้70ก็ ทำถึง70ได้ก็เกษียณตอนอายุ70ก็ได้ถ้าใครอยากทำเนาะ ก็แฟนลีเขาบอกก็จะทำถึงอายุ70เลย70นี่ลีก็คงงอมแล้วล่ะลีก็คง ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้ว <laughs> ไม่รู้อยู่เมืองไทยหรืออยู่ที่นี่เพราะว่าลีทำแค่ทำไหวก็คือ60กว่าเนี่ยถึงอายุเกษียณก็เกษียณไม่ลีจะไม่กังวลเรื่องเงินเกษียณนะเพราะว่า จะยังไงล่ะถ้าเราอยู่เมืองไทยอ่ะเงินเกษียณที่นี่นิดเดียวอย่างหมื่นคนอย่างเงี้ยไปใช้ที่เมืองไทยก็ประมาณ30,000กว่าบาท30,000กว่าบาทนี่ก็เกือบ2เดือนเงินเดือน2เดือนที่นู่นเลยเนาะ30,000กว่าบาทบ้านเราก็มีอยู่แล้วอาหารการกินก็ถูกมากก็ถือว่าไม่ซีเรียสนะแต่เราก็ตกลงนะลีตกลงกับแฟนไว้อะ ลีตกลงกับแฟนไว้ว่า คือเรา plan ไว้อะเนาะ plan ไว้ก็คือ เราอายุเท่ากันเนาะและลีกับแฟนลีอายุเท่ากันห่างกันแค่6เดือนเราก็เป็นพี่เราแค่6เดือนก็คือแก่ก็คงแก่หง่อมพอไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย เขา จะว่ายังไงล่ะ ถ้าก็คือเราตกลงกันแล้วเนาะอะไรอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดเราเกิดอย่างที่เราไม่รู้ตัวอนาคตเนาะแต่เราก็สามารถที่จะ plan อนาคตไว้ได้ก็คือ ถ้าอยู่ที่นี่ถ้าเกิดลีเป็นอะไรไป คือป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็รักษาที่นี่เผาที่นี่แล้วก็เอาเขาจะเอากระดูกลีนี่คือ plan ไว้นะคะคือสิ่งล่วงหน้าพวกเนี้ยมันอุบัติเหตุหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้เนาะก็คือ plan กันถ้าลีเสียชีวิตก่อนก็เผาที่นี่แล้วก็ ก็ว่ากันไป แต่ถ้าแฟนลีเสียชีวิตก่อนเนื่องในสาเหตุอะไรก็แล้วแต่จะอุบัติเหตุหรือแก่หรือป่วยหรือ เลิกกันอะไรเงี้ยลีก็จะทำงานที่นี่จนลีเกษียณ แล้วถึงจะ ไม่ไหวแล้วลีก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยเพราะลีอยู่ตัวคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องเนาะอยู่ที่นี่ไม่มีลูก ก็คงไม่อยู่ค่ะก็อยู่เกษียณอยู่จนทำงานได้ทำงานจนทำไม่ไหวแล้วอะลีถึงจะกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองไทย นี่กรณีที่เราสามีไม่ได้อยู่กับเรานะ แต่ถ้าเรายังอยู่ด้วยกันลีป่วยลีเจ็บหรืออะไรเงี้ยก็บอกกับแฟนว่าเผาที่นี่แหละ แล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะ ก็เนี่ยค่ะ plan ไว้อนาคตเราไม่รู้ใช่ไหมอนาคตเราไม่รู้พี่นงกงพินัยกรรมก็เขียนเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราไม่รู้อนาคตเพราะว่าลีอยู่กับแฟนเฉยๆนะคะลีไม่ได้แต่งงาน 12 ปีนะคะที่อยู่ด้วยกันก็มีความสุข ก็อนาคตเราไม่รู้ก็คือ plan ไว้อย่างที่บอก คือลีคือใจจริงลียังไม่อยากกลับเมืองไทย ถามว่าจะกลับเมืองไทยไหมคือ ลีอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่ก่อน เมืองไทยอ่ะมันสบายๆกลับเมื่อไหร่ก็ได้จริงไหม ก็อยากทำงานค่ะมีโอกาสแล้วก็ทำงานอยู่จนเกษียณเกษียณแล้วก็ยังต้องอยู่ต่อ เพราะว่า ก็คือ ยังอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สงบเงียบๆอะไรเงี้ยไม่วุ่นวาย แล้วแฟนก็ไม่กลับไปอยู่เมืองไทย ก็แฟนก็จะอยู่ที่นี่เราก็คงต้องอยู่ที่นี่นะอนาคตเราไม่แน่นอนคือทุกอย่างสามารถ plan ไว้ได้ แต่จะเป็นอย่างที่เรา plan ไว้ไหมหวังไว้ไหมเราไม่รู้แต่เราสามารถที่จะ plan ไว้ได้เนาะก็เนี่ยแหละค่ะคือคำตอบแฟนลีไม่กลับนะคะแฟนลีจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อาจจะไปเที่ยวบ้าง เกษียณแล้วก็คือไปเที่ยว2-3 เดือนแล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ ถ้าเรายังแข็งแรงทั้งคู่ก็คือจะอยู่ที่นี่นะคะ ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆค่ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะ หลายๆคนนะที่ลีรู้จักนะคนไทย ที่แต่งงานกับชาวนอร์เวย์เนี่ยจะไม่ใช่เฉพาะชาวนอร์เวย์นะชาวต่างชาตินี่แหละเกษียณแล้วส่วนใหญ่แล้วจะกลับไปอยู่เมืองไทย หรือบางคนก็ไม่เกษียณนะเขาก็อยากไปอยู่เมืองไทยก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะแต่ลีก็ ไปไปมาๆดีกว่าลีชอบความสงบค่ะ ก็วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เมฆ แดดไม่ออกค่ะ หวังว่าหิมะคงไม่ตกอีกนะ เพราะว่ามันละลายแล้ว ถ้าตกอีกก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะลีไปแล้วค่ะ นั่งฟังแม่บ่น <laughs> ตัวนี้นั่งฟังแม่บ่นค่ะเขานั่งฟังลีบ่นอยู่